Too late now, I remember everything and how careless we got. It's too late now, I remember you and me, and how careless we
It's too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. And how careless we could be.
สวัสดีครับ ผมปืนฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ฟอร์ดลำลูกกาคลองสี่นะครับ ตอนนี้ผมมีส่งมอบรถหนึ่งคันนะครับ เตรียมตัวที่จะส่งมอบนะฮะ เราจะมารีวิวก่อนนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลยครับ Ranger Wildtrak นะครับ คันนี้เป็นตัว Bi-Turbo สี่คูณสี่นะครับ จัดแต่งเต็มนะฮะ คันนี้เป็นชุดแต่ง HAMER นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูรอบคันก่อนนะครับ แต่งเต็มนะที่นี้นะครับ หมายถึงกันชนเหล็กนะครับ ส่วนอื่นยังคงเดิมของความ Wildtrak เอาไว้นะฮะ หลักๆจะเป็นชุดกันชนนะครับ แล้วก็พิเศษเลยตัวนี้นะครับ เป็น Wildtrak ตัว Roller Shutter นะครับ ที่เพิ่ง Minor Change มาเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่าคันนี้ผมจัดอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กของ HAMER นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก นะครับ มีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มาให้นะครับ แล้วก็ รูเซ็นเซอร์นะครับ เจาะครบทุกรูนะครับ ตรงรุ่นของ Ranger เลยนะครับ ข้างหน้าจะมีห่วงแดง สองตัวนะครับ แถมมาให้ แล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับสำหรับ Wildtrak สี่คูณสี่ จะมี ตัวนี้เป็นเรดาร์นะครับ เรดาร์สำหรับตรวจจับคนเดินถนน นะครับ กันชนตัวนี้ก็ออกแบบมาเพื่อที่ จะให้เรดาร์ตัวนี้ใช้งานได้อย่างปกตินะครับ ต่อมากระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็น กระจังหน้า FORD นะฮะ จะเป็นทรง RAPTOR นะครับ ตัวนี้จะเป็นคนละทรงกับของศูนย์นะครับ จะออกแบบมาให้คล้ายกับ ของ RAPTOR เลย ออกมาด้านข้างครับ คิ้วล้อนะครับ ปกติแล้ว ที่เราเห็นเห็นกันชุด HAMER เนี่ยจะใส่คิ้วล้อเป็นแบบหกนิ้วนะครับหกนิ้วหรือเก้านิ้วแบบมีหมุด นะครับ ที่เราเห็นบ่อยๆเลย ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อของ RAPTOR นะครับ เป็นคิ้วล้อขนาดสี่นิ้วนะครับ ประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับ เป็นแบบเรียบ คิ้วล้อ RAPTOR มันจะออก โก่งๆออกมาหน่อยครับ มันจะไม่ไม่บวมขึ้นไปข้างบน นะครับ มันจะไม่สูงมาก มันจะ ค่อนข้างอ้วนออกด้านนอกนะ ก็ถือว่าเป็นชุดแรกครับที่ใส่เป็นคิ้วล้อของ RAPTOR นะครับ คันนี้ ลูกค้าไม่เปลี่ยนล้อนะฮะ เนื่องจากว่า ลูกค้ามั่นใจว่า ล้อโรงงานยังไงก็ดีกว่าล้อแต่งนะครับ แต่ว่าก็ ความสวยงาม ก็อาจจะ น้อยกว่าล้อแต่งนิดหน่อยนะครับ แต่คุณภาพรับรองว่าแข็งแรงแน่นอน ล้อที่แต่งนะครับ ก็ได้คุณภาพเช่นกันแต่ว่า แล้วแต่บางคนครับ บางคนชอบไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ แล้วแต่ลูกค้านะว่าใครชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหน นะครับ ผมก็จัดการให้ได้หมด นะครับ แล้วก็มี เล็กๆน้อยๆก็เป็นพวก เบ้ารองมือเปิดประตูนะครับครอบฝาถัง นะครับ มาด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เปลี่ยนใหม่ นะครับ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ จะทำเป็นรมดำนะฮะ เพื่อเพิ่มความดุดันนะให้กับตัวรถ ส่วนด้านหลังนะครับ กันชนตัวนี้เป็นของ HAMER เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สอง นะครับ จะเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวก่อนที่เราจะเห็นกันปัจจุบันนี้นะครับ ตัวปัจจุบันมันจะใหม่กว่า แต่ว่า ความรู้สึกคือ ตัวเก่ามัน มันก็สวยดี แล้วก็ ตัวระบบไฟเนี่ยครับ ระบบไฟมันจะมีระบบเลี้ยว แล้วก็ระบบไฟถอยหลังด้วยเดี๋ยวไปเบรกหน่อย ไปเลี้ยว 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 เลี้ยวซ้ายด้วย เลี้ยวซ้าย ถอยหลัง ถอยหลัง โอเค มาฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็ ดูเรียบๆครับ ไม่มีสติกเกอร์ แล้วก็ ตัวนี้เลยเป็น ของใหม่นะครับ Roller Shutter นะฮะ ตัวนี้ควบคุมโดยไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเต็มระบบนะฮะ ออกแบบมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ลูกค้าถามว่าถ้าซื้อรถไปแล้ว แล้วจะมาติดที่หลังได้ไหม ต้องบอกเลยว่า Roller Shutter ตัวนี้ติดที่หลังไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นการผลิตออกมาจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านใน นี่นะครับ เป็นการควบคุมโดยไฟฟ้านะครับ ออกแบบปุ่มกดเปิดปิดนะครับ มีในกระบะตัวนี้เลย แล้วก็ มีในรีโมทนะฮะ แล้วก็ด้านในห้องโดยสารนะครับ ดูการออกแบบของเขานะครับ ที่ผมบอกว่าติดเพิ่มไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่า ตัวกระบะ liner เนี่ย ก็ออกแบบมาเฉพาะนะฮะ ย้ายปลั๊กไฟนะครับ ออกมาไว้ด้านข้างตรงนี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วจะอยู่ด้านข้างของกระบะนะครับ ไม่ได้อยู่ในแนวนี้นะฮะ แล้วก็ไม่มี การต่อท่อน้ำนะฮะ เพราะว่า ท่อน้ำนี้ เขาจะฝังไว้ในกระบะ liner เลยนะครับ เป็นการผลิตจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับรองคุณภาพว่าน้ำไม่เข้านะฮะ แข็งแรงทนทานแน่นอน แล้วก็ รับรองความคุ้มค่าครับ ตัวนี้ Roller Shutter จะเพิ่มเงินจากปกติ สามหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่เคยออกรถไปแล้ว แล้วไปติดระบบไฟฟ้า รับรองว่า สี่หมื่น ห้าหมื่น เนี่ยมีแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่ของโรงงานด้วย อันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ภายในอีกนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Wildtrak ตัวใหม่แล้วนะครับ เบาะจะมีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานะฮะ ก็คือจะเป็นเบาะเต็มเบาะหนังเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ปกติแล้ว Wildtrak เนี่ยตรงขอบจะเป็นขอบผ้านะฮะ แต่ตัวนี้จะปรับปรุงมาเป็นหนังทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีติดกล้องหน้าเพิ่ม กล้องหน้าตัวนี้ลูกค้าหาซื้อมาเองเลยนะฮะ เป็นของ Cilicon นะครับ ลูกค้าซื้อในมอเตอร์โชว์แล้วก็มาใช้บริการให้เราติดให้นะครับ เราก็ติดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นด้านหน้าครับ บางคนอาจจะมองว่าไม่เปลี่ยนล้อมันไม่เต็มระบบนะฮะ ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนะครับ สไตล์การแต่งรถไม่เหมือนกันนะครับ ชอบไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะมองว่าสวย บางคนอาจจะมองว่าไม่สวย ก็แล้วแต่แต่ละท่านไปนะฮะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ผมขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับเจ้า Ranger Wildtrak ตัว Bi-Turbo สี่คูณสี่ คันนี้นะครับ พร้อมชุดแต่ง Hamer จัดเต็มเลยนะฮะ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ชุดแต่ง Hamer ทั้งหน้าหลังนะครับ แล้วก็ตัวไฟ แล้วก็ชุดเล็กๆน้อยๆ ชุดครอบ ชุดอะไรพวกนี้ บอกเลยว่าพวกนี้ผมจัดให้หมดนะฮะ เป็นของแถมนะครับ ลูกค้าไม่ได้เพิ่มตังค์แต่ประการใดทั้งสิ้นนะฮะ หล่อๆเลยครับ คันนี้ โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมปืนฟอร์ดนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คันหน้านะครับ จะเป็นรถรุ่นไหนนะ รีวิวแบบไหน เดี๋ยวเรามารอติดตามรอชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เพื่อได้รับข่าวสารใหม่ๆ พร้อมกับอัปเดตวิดีโอคลิปรีวิวต่างๆ นะฮะ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
It's too late now, I remember everything. And how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be.
And how careless we could be.